สวัสดีครับ ผมพรรณธรพันธังครับ ผู้บริหารตัวแทนประกันชีวิตซัมซุงประกันชีวิตครับผม เลขที่ใบอนุญาต 6001022635 ครับผม คลิปนี้เป็นคลิปอธิบายวิธีซื้อประกันผ่านเพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม หลังจากคุณลูกค้า CF ในหน้าไลฟ์สดแล้วนั้นครับ ช่องแชท ที่ Messenger คุณลูกค้านั้นก็จะแสดงรายการที่คุณลูกค้า CF ครับผม เมื่อคุณลูกค้า CF พอแล้วนั้นคุณลูกค้าก็กดสรุปคำสั่งซื้อครับ จากนั้นคุณลูกค้าจะได้รับลิงก์ครับ แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์ครับชำระเงิน เข้าบริษัทซัมซุงประกันชีวิตครับ ผ่านทางลิงก์แล้วก็อัปโหลดสลิปครับ หลังจากอัปโหลดสลิปแล้วนั้น คุณลูกค้าก็จะได้ ลิงก์ในการกรอกข้อมูลครับ เช่น อีเมล และข้อมูลการติดต่อต่างๆครับ หลังจากตรวจสอบการชำระเงินผ่านธนาคารแล้วนั้น ผมก็จะดำเนินการโทรหาคุณลูกค้าเพื่อกรอกใบคำขอยืนยันตัวตนครับ แล้วคุณลูกค้าก็จะได้รับหลักฐานการชำระเงินเป็นใบรับเงินชั่วคราว แบบใบข้อเสนอ และรายละเอียด ต่างๆในการทำประกันในครั้งนี้ครับ และใบคำขออิเล็กทรอนิกส์ครับ ส่งไปที่อีเมลคุณลูกค้าครับผมที่แจ้งไว้ในลิงก์ หลังจากการ CF หรือซื้อประกัน ในส่วนของรายละเอียดนั้นแน่นอนครับ เป็นรายละเอียดแบบครบถ้วนชัดเจนครับ ส่งให้คุณลูกค้าได้อ่าน และทำความเข้าใจในแบบประกันและผลิตภัณฑ์ที่คุณลูกค้า CF นั้น เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่า จะได้รับการบริการด้านข้อมูลต่างๆ ความรู้ต่างๆ อย่างถูกต้องครับผม ผ่านช่องทางดิจิทัล F2F ครับ หลังจากนั้นใช่ไหมครับ ผม ก็จะแคปหน้าจอในส่วนของการเข้าสู่ระบบและนำส่งเลขกรมธรรม์ครับ เมื่อกรมธรรม์อนุมัติแล้วนั้น ในวันถัดไปครับ หลังจากวันที่กรมธรรม์อนุมัติก็จะมีพนักงานโทรหาสอบถามการยืนยันการทำประกันในครั้งนี้ครับ หลังจากคุณลูกค้ายืนยันแล้วนั้น บริษัทถึงจะพิมพ์เล่มกรมธรรม์เล่มจริงครับ นำส่งโดยบริษัท J&T ครับขนส่งเอกชนครับ หลังจากนั้นครับในแชท Messenger ครับก็จะมีลิงก์ส่งให้ลูกค้าครับ เพื่อยืนยัน การรับเล่มกรมธรรม์ครับผม และในส่วนของการบริการต่างๆนั้น คุณลูกค้าสามารถ ทำดำเนินการด้วยตัวเองครับ ผ่านช่องทาง แอปพลิเคชัน Samsung Life Plus ครับผม ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้วครับ คุณก็ทำได้
กับมิติใหม่กับการควบรวมการขายในรูปแบบของออนไลน์ครับผม ชัดเจน ถูกต้อง เข้าใจง่าย อธิบายสดๆ ด้วยความรู้และความรัก หาความรู้และสาระวางแผนการเงินของคุณดีๆ ง่ายๆที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม
คุณก็ทำได้ครับผม